สวัสดีครับนานานาตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับวันนี้มีคัน อ่า ตีเหยื่อปลอมมานำเสนออีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นคันอ่าแบรนด์ปริ้นนะครับ รุ่น Direct นะครับ prince Derek นะครับนี่ อ่าตัวนี้เป็นคัน bait นะครับ อ่ายาว หกจุดแปด ท่อนเดียวนะครับ เวท สิบขีดยี่สิบ นะครับ นี่นะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะ เวท สิบขีดยี่สิบ นี่นะตรงด้านนี้ก็จะ มีกิฟต์ล็อกตรงนี้ก็จะมี ตราปิ้นอยู่นะพอดีนภัสดึงออก แล้วมัน หลุดไปนะครับแต่ว่าไว้ในซองนี้นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับด้านในนะครับ อ่านี่นะครับอ่าหลังจากแกะออกมาจากซองแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นด้ามพุดเดิ้ลนะครับด้ามไม้ก๊อกนะตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นลายไอคอร์สแล้วก็จะมีติดโลโก้ปิ้นอยู่นะครับนี่ สำหรับนานาท่านไหนที่ชอบอ่ะ ด้ามก๊อกก็ แนะนำเลยนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะ นี่ อ่า receipt ก็จะเป็น ของปริ้นเลยนะนี่ตรงนี้จะมีคำว่าปริ้น ตัดแดงนะแล้วก็คันตรงมาเลยนะครับเวลา ปลากัดเนี่ย จะถึงมือเลยนะครับนี่นะ ตึกเลยนะครับ อ่า foregrip ก็จะเป็นก๊อกเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายคาร์บอนนะนี่นะ ตัดแดงนะครับนี่นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะด้ามก๊อก prince Direct นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ Direct เป็นสีทองนะ อาจารย์ครับนี่เป็นลาย X Cross ทั้งคันเลยนะครับ นี่นะ มีไกด์นะครับ สวยๆเลยนะ คันเล็กนะครับคันปริ้น นี่นะครับ prince Direct นะครับ ปลายเร็วเล็กนะ นี่นะนี่ไกด์ตัวปลาย นี่เล็กมาก ปลายไวนะครับตัวนี้ นี่นะครับลาย X Cross ทั้งลำ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ อ่า ร้อยสามสิบ กว่ากรัมนะครับ ถือว่าไม่หนักนะครับ เบานะ ตัวนี้ เวทสิบขีดยี่สิบนะครับ คันเด้งๆเลยนะ ตัวนี้อ่านานามือโปรจะรู้จักกันดีนะครับคัน prince Derek นะครับเนี่ย จะสวยนะเดี๋ยวมาดูลายไกด์นะครับนี่นะครับ ด้ามเป็นด้ามก๊อกนะ สีออกจะเหมือน ก็จะสีด้านนี้นะไม่ไม่เคลือบนะครับตัวนี้ นี่นะไกด์ธงเพ้งเลยนะครับ ปลายไวมากนะคันนี้ นี่ ดูเด้งเด้งเลยครับเห็นไหม นี่นะ ฟอกกิฟมันดังนะ ดึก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 เลย นี่นะครับ ไกด์ที่ให้มาก็อยู่ที่สิบตัวนะครับ prince Direct นะครับนี่สวยๆเลยนะใครชอบด้ามก๊อกนี่ หามาไว้ใช้กันเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห สวยงามนะครับน้ำหนักไม่มากนะครับคือว่า balance คันมาดีนะครับนี่นะ เนี่ยจับแล้วมันรู้สึกเบาอ่ะจับไม่หนักนะครับเนี่ย คือนะครับคือ balance คันมาดีนะครับถ้าใส่รอกนี่ ถือไม่หนักเลยนะเบามาก นี่นะครับ prince Direct สวยๆเลยนะ นี่นะ X-Cross ทั้งคันนะครับ ลาย X-Cross ทั้งคันเลยนะ นี่ยันปลายเลยนะ ปลายไวนะดูดึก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 เลย ตัวนี้ขนาด weight สิบขีดยี่สิบนะครับ ไม่แข็งมากนะครับไม่กระด้างนะนี่ สวยงามนะครับ ส่วนใหญ่คันรุ่นนี้อ่า มือโปรจะใช้กันนะครับ ตกตามบ่อตกกระพงนะครับมี weight ให้เลือก อ่า หลาย weight นะคัน prince Direct สวยๆเลยนะครับ เบานะ balance คันมาได้เยี่ยมมาก เนี่ยปลากัดนี่สั่นถึงมือเลยนะครับตึก ปลายไวมากนะครับ เซนส์ดีนะครับอย่างเงี้ย แล้วก็ balance คันมาได้ดีนะครับ อ่าเป็นการรีวิวเพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลานะครับ จะหาคันดีๆไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับ อ่าคัน prince Direct ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ เผื่อนานาท่านไหนสนใจก็หาซื้อหาจับจองได้นะครับ นี่นะ หรือว่าถ้าหาที่ไหนไม่ได้ก็ลองทักมาถามนภัสก็ได้นะครับถ้ายังมีของนะ สวยงามตามท้องเรื่อง prince Direct นี่นะจับนี่สถานถึงมือเลยนะเดินหนอน ก็ดีปลากัดนี่ตึกเลย สวยงามนะครับ เห็นไหม อ่า ยาว หกจุดแปด ฟุตนะครับ ท่อนเดียว เวท สิบขีดยี่สิบ นะครับ คันเรียวเล็กนะครับ คันปิ้นอ่ะเนี่ย ไม่หนักมือนะครับ balance คันดี โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยว คลิปหน้าจะมี อะไรมานำเสนอก็ฝากช่วยกดติดตามรับชมด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ